สวัสดีค่ะทุกท่าน อยู่กับดิฉันหวานใจ และคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ ในรายการ Football Together 247 นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยค่ะ การเสริมทัพของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกองหน้า มี 2 ชื่อที่แบบว่าถูกพูดถึงเยอะมาก คืออเล็กซานเดอร์ อิซักกับฮูโก เอกิติเก้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลข่าวล่าสุดทั้งจากนักข่าว Sky Sport เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมกลยุทธ์ แล้วก็ดูว่านักเตะสองคนนี้เป็นยังไงกันแน่ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ ประเด็นมันน่าสนใจตรงความเกี่ยวข้องกันของสองคนนี้ แล้วก็ท่าทีของนิวคาสเซิลเอง แล้วทำไมจู่ๆเอกิติเก้ถึงกลายเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงขึ้นมา ทั้งๆที่เหมือนจะเป็นตัวเลือกรองๆลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่สถานการณ์ตอนนี้ก่อนเลยลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนสนใจทั้งอีซักที่อยู่นิวคาสเซิลแล้วก็เอกิติเก้ที่ตอนนี้อยู่แฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีซักเนี่ยเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักเลย มีข่าวว่าเจ้าตัวเองก็สนใจย้ายด้วย แต่ว่าทางนิวคาสเซิลเขายังนิ่ง ๆ อยู่เลยนะคะ เหมือนจะยื้อ ๆ หน่อย ตามข่าวที่ออกมา
ครับ จุดยืนนิวคาสเซิลตอนนี้แข็งมาก คือเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบขายอีซักเลย สัญญาก็เหลืออีกตั้งหลายปี แล้วก็มีกลุ่มทุน PIF หนุนหลังอยู่
อือหือ ทุนซาอุนี่เอง
ใช่ครับ ทีนี้การที่ลิเวอร์พูลไปแสดงความสนใจในตัวเอกิติเก้เนี่ยซึ่งมีข่าวว่า